เฮ็ดหยังเฮ้ย
ก็เตรียมของไว้ก่อน เตรียมของใส่บุญข้าวสากนี่แหละพี่น้องต้องเตรียมไว้ถ่ายเพิ่นมายามไปยามพี่ยามน้องยาม ให้ลูกให้หลานใส่ตาให้ลูกให้หลานบุญข้าวสากนี่คือ เป็นศาสตร์หนึ่งอีกศาสตร์หนึ่งของภาคอีสานเฮาค่ะ เดือนสี่เพ็ญบุญข้าวสาก แม่ก็หิวอยากเอาเขาขังไว้กันหมด ซุ่มที่บ้านเดือนสี่ออกป้องกระจูไก่ แล่นออกมาเร็วไว เตรียมกระตามาพร้อม บุญข้าวสากเนาะค่ะเนาะแต่ได้เตรียมมาจุกมาจิก แล้วเพื่อนก็ต้องได้เตรียมมาถามเพิ่นนะน้ำมันสิบ่ทัน บัดนี้ลูกไผ่กะเพิ่นก็ต้องไปยามยาผู้ยาก็ต้องเตรียมเอาสิ่งเอาของ เอากล้วยอ้อยซอยตีมีหยังก็ใส่นะคะทุกคน มีอะไรก็ใส่ให้ลูกให้หลาน สมัยก่อนนี่บ่มีเงินใส่กระต่าดอกค่ะบ่มีเงิน ให้กันดอกเพิ่นก็เอาแต่เป็นของเป็นกอยเป็นกล้วยเป็นบักพร้าว เป็นอีหยังประมาณนี้ล่ะ ต้อนกันฝากกันเนาะค่ะ ยายไพ ไปยามยาอัน ไปยามยาของ ยาทวดอะยาเฒ่า เพิ่นเอาอันเกลือเด้ พี่น้อง เพิ่นเอาเกลือได้ใส่ให้ยายไพอะ เอาเกลือเอาปลาแดกอึ่งนะ เอาเกลือ แต่ว่าอั่น ยายไพมักไปเยี่ยมยายคนหนึ่งเพิ่นเป็นร้านค้าเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ยังแล้วล่ะ เพิ่นเป็นร้านค้ายายไพไปอั่นเพิ่นมักเอาน้ำตาลปี๊บใส่ให้นะคะ โอ้ยพี่น้องคะ กินมานำทาง ดีใจหลายอยากไปแต่เพิ่นเพิ่นก็บ่แม่นแค่ว่าอั่นญาติสนิทคักซั่นเด้ เป็นอั่นคนพี่น้องร่วมบ้านแต่ว่าอั่นอยากไปอั่นเอาของไปให้เพิ่นห่อข้าวต้มอยากไปเรือนเพิ่นหลาย เพราะว่าเพิ่นมักเอาขนมเอาน้ำตาลปี๊บให้ แค่น้ำตาลปี๊บซื่อๆได้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มีอั่นเป็นก้อนจั่งซี้ซั่นเด้อ ดีใจกินมานำทางพู้นเด้น้ำตาลปี๊บบ่แม่นธรรมดาเดะ แล้วก็นี่มันเป็นบุญข้าวสากเนาะค่ะเนาะเป็นบุญเตรียมไว้ให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ทำไปแล้วสบายใจเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเฮาบ่ฮู้ดอกบ่มีผู้ใดมาบอกเฮาว่าเพิ่นได้รับบ่ได้รับเนาะแต่ว่าเฮ็ดไปแล้วนั่นเฮาก็สำบายใจว่าเฮาได้เฮ็ดให้เพิ่นแล้วจั่งซี้นะ สำบายใจเฮาผู้อยู่นี่ล่ะ อยากคิดว่าผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนั่น เพิ่นอั่น เคยมักหยังอิหยังเสียฝากให้สุดใจค่ะ เฮ็ดให้สุดใจเฮ็ดให้เพิ่น ให้เพิ่นได้มีทุกอย่างให้เพิ่นหาความคิดของเฮานะคะ คือว่า อันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ด กายศาสตร์น้ำตาลน้ำอ้อยบักข้าวบักตาลขนมนมเนยอีหยังเฮ็ดไปแล้วให้เพิ่นได้หาบใส่เมียบ้านจั่งซี้นะในความคิดของเฮา เฮ็ดให้เฮามีความสุขสุขใจสุขกายว่าได้เฮ็ด ทำหน้าที่ของลูกหลานผู้อยู่ข้างหลังเนี่ย เฮ็ดให้เพิ่นแล้วเฮาก็สุขใจแค่นี้เฮาก็พอใจแล้ว